ไปกันที่การติดตามการขับเคลื่อนนโยบายของทางรัฐบาลค่ะ โครงการ SML ของรัฐบาลยังคงเดินหน้าให้ชุมชนหมู่บ้านทั่วประเทศ ได้ประชาคมจัดทำโครงการ SML เพื่อตอบสนองการพัฒนาและแก้ไขปัญหาของชุมชน โดยที่บ้าน ต๊ำน้ำล้อม ตำบลแม่ต๊ำ จังหวัดพะเยา ได้ประชาคมโครงการ SML นะคะ จนได้โครงการจัดซื้อโดรนทางการเกษตรค่ะ ติดตามได้จากรายงานค่ะ
นาข้าวกว่า เจ็ดร้อย ไร่รอบหมู่บ้านต๊ำน้ำล้อม ตำบลบ้านต๊ำ อำเภอเมืองพะเยา จังหวัดพะเยา เป็นพื้นที่เศรษฐกิจสำคัญของชาวบ้านกว่า สองร้อยยี่สิบแปด หลังคาเรือน หกร้อยแปดสิบห้า คน ที่ประกอบอาชีพชาวนาเป็นอาชีพหลัก แต่ด้วยขนาดพื้นที่และช่วงวัยของประชากร ทำให้การทำนาด้วยแรงงานกลายเป็นอุปสรรค ต้นทุนสูงขึ้น และส่งผลต่อสุขภาพ แต่เมื่อโครงการ SML ของรัฐบาลได้คิกออฟเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หมู่บ้านแห่งนี้จึงได้เริ่มประชาคมเพื่อร่วมโครงการ ซึ่งที่ประชุมประชาคมชาวบ้านต่างเสนอความต้องการ จนได้ข้อสรุปเป็นการจัดซื้อโดรนเพื่อการเกษตร ภายใต้งบประมาณ สามแสน บาท ตามความต้องการของหมู่บ้านที่อยู่ในขนาด เอ็ม ของโครงการ เพื่ออำนวยความสะดวกในการทำนา แก้ปัญหาขาดแคลนแรงงาน และลดความเสี่ยงในการสัมผัสสารเคมี
ผมว่าบ้านเรานี่ส่วนใหญ่อาชีพเกษตรกรเนี่ยถ้าได้โดรนมาจะดีมากเลยครับ เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยมันก็ช่วยเราประหยัดเวลาประหยัดค่าใช้จ่าย และที่สำคัญคือประหยัดชีวิตของเกษตรกรครับคือเราไม่ต้องไปสัมผัสกับ สารเคมีโดยตรงครับ ครับเราจะเราจะใช้โดรนเนี่ยเป็นตัวหลักในการทำเกษตรกรครับผม
ถ้าเขาได้โดรนมานี่ เขาจะได้ ช่วยประหยัด นะครับ บอกว่าจะเป็นเงินเป็นทองก็ดีนะครับก็จะได้ประหยัดไปด้วยนะครับในพื้นที่การเกษตรของบ้านตั้มล้อมนี่ก็ประมาณหก ร้อยกว่าไร่นะครับ ก็ถ้าได้โดรนมาก็ ชาวบ้านเนี่ยคงจะยินดีจัดหนักนะครับ
อยากได้โดรนค่ะ เอามา ไว้พ่นยาเวลาหญ้าออก แล้วถ้าเรา จะหาคนมาพ่นยาอะไรมันก็ไม่มีเนาะตอนนี้มันอันตรายต่อชีวิต อยากให้คนมีสุขภาพดีน่ะ ก็เลยอยากได้โดรนไปทำแทนค่ะ แล้วก็จะเอาไปพ่นยาแทน
โดรนการเกษตรกลายเป็นคำตอบที่ชาวบ้านจะใช้นำไปสู่อนาคตของอาชีพชาวนา ซึ่งโดรนลำนี้เป็นโดรนขนาดบรรทุกน้ำและสารเคมีได้ ยี่สิบ ลิตร บรรทุกปุ๋ยได้ ยี่สิบห้า กิโลกรัม สามารถหว่านเมล็ดพันธุ์ข้าวได้ สาม ไร่ต่อการบินหนึ่งรอบ ซึ่งหากดำเนินการตามโครงการที่วางแผนไว้ โดรนเครื่องนี้จะกลายเป็นสมบัติของชุมชนที่ใช้ร่วมกันอย่างทั่วถึง
ต่อมาเป็นโดรนรุ่นใหม่นะครับสามารถมีโดรนในตัวโดรนนี้มีเซ็นเซอร์ทั้งหมด แปดตัว สามารถป้องกันการตกพื้น การบินชนต้นไม้ได้นะครับเนาะ แล้วก็สามารถ ฉีด สารเคมีนะได้ครั้งละยี่สิบนะครับยี่สิบลิตรนะครับ แล้วก็ สามารถหว่านปุ๋ยเคมีได้ครั้งละยี่สิบห้ากิโลนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญเนี่ย เวลาชาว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 บ้านเนี่ยทำนากันเนี่ยขาดการ ทำนาหว่าน ไม่มีคนที่จะจ้างหว่านก็สามารถจะใช้โดรนในการหว่านข้าวได้นะ
ก่อนหน้านี้บ้านต๊ำน้ำล้อมแห่งนี้เคยได้รับงบประมาณจากโครงการ เอส เอ็ม แอล เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของชุมชนมาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ซึ่งนำไปก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานของชุมชน ทั้งอาคารที่ทำการกองทุนหมู่บ้าน ซึ่งยังคงใช้งานมาจนถึงปัจจุบัน ให้บริการกับประชาชน ศาลาที่ว่าการชุมชน ซึ่งได้รับการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอด รวมถึงโครงการ เอส เอ็ม แอล ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่สร้างอาคารจัดเก็บอุปกรณ์ของชุมชน และที่สำคัญคือการปรับปรุงระบบประปาของหมู่บ้าน อย่างไรก็ตามโครงการ เอส เอ็ม แอล ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ มีจุดแข็งที่แตกต่างจากโครงการที่ผ่านมา คือการเปิดโอกาสให้ชุมชนได้แก้ไขปัญหาของตนเอง ผ่านการนำเสนอโครงการอย่างไม่มีข้อจำกัด ซึ่งช่วยให้ชุมชนแก้ปัญหาได้ตรงจุด
คิดว่าโครงการครั้งนี้เป็นเป็นโครงการที่ ชาวบ้านได้คิดเองครับได้คิดเองแล้วก็รัฐบาลไม่ได้ปิดไม่ได้วางกรอบอะไรมากนักก็คือ คิดขึ้นมาเองแล้วก็ทำเองนะครับ จะได้ จะได้ตรงเป้าหมายที่ชาวบ้านได้ต้องการ
โครงการ เอส เอ็ม แอล ยังอยู่ระหว่างการเปิดให้ชุมชนหมู่บ้านทั่วประเทศ ส่งเอกสารโครงการที่ต้องการดำเนินการภายใต้วงเงินตามขนาดของชุมชน แบ่งเป็นขนาด S มีประชากรน้อยกว่า ห้าร้อย คน วงเงิน สองแสน บาท ขนาด M ประชากร ห้าร้อยหนึ่ง คนถึง หนึ่งพัน คน วงเงิน สามแสน บาท และขนาด L ประชากรมากกว่า หนึ่งพัน คน วงเงิน สี่แสน บาท ซึ่งโครงการโดรนเพื่อการเกษตรของบ้านต๊ำน้ำล้อม เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของการร่วมกันตัดสินใจ เพื่อสร้างอนาคตให้กับชุมชนได้เดินหน้าไปด้วยกัน พลธนัทบัวงามถ่ายภาพ ธีรพงษ์โลหะวัชระ ทีมข่าว เอ็น บี ที เชียงใหม่ รายงาน